มาเลยครับ มาดูกันว่า รัฐบาลไทยครับ 4004 ครับ 04 มันออกได้ยังไง มันเริ่มต้นมาจากไหนครับ เริ่มต้นจากความฝันของยาย ของญาติๆ ไปทำงานที่พัทยาและกรุงเทพและอยู่ที่บ้านครับ ความฝันของยายนะครับเนาะ มาจากความฝันของลูกๆ หลานๆ ครับ ฝันว่าเครื่องบินชนเฮือนหลังใหญ่ แล้วก็ว่าไฟไหม้เฮือนหลังใหญ่ รถชนเฮือนหลังใหญ่ครับ ไฟไหม้เฮือนหลังใหญ่ครับ บาดยามมื้อเช้ามายายมาเข้าห้องน้ำ โยมแม่ก็เดินมา ก็เลยมาล้มขาหักครับ ขากระดูกหักคอหล่อครับ กระดูกหักคอหล่อ บาดก็เลยว่า คันฝันหลายปานนั้น คนสี่ห้าคนฝันเรื่องเดียวกันครับ ฝันคืนเดียวกันครับ บาดคืนเลขสิออกครับ ผมก็เลยว่าพากันซื้อโลด 4004 ครับ ฝันก่อนคืนเลขสิออกสองสามอันสี่ห้ามื้อนะครับ ครับ เพราะว่าได้ลงช่องของแม่นวลครับ เฟซ พ.ศ. อยู่นะครับเนาะ เพราะว่าได้ลงอยู่ครับ บ่ได้ลงนะครับ ได้ลงอยู่ครับ แม่นวลครับ นี่แหละครับ บ้านเลขที่ 04 ครับ บ้านเลขที่ 04 เนาะ ออก 04 เน้นๆ ครับ บาดเมื่อคืนนี่ครับ อันนี้ยายอยู่โรงพยาบาลศูนย์อุดรครับ เมื่อคืนผมฝันนะครับ ฝันว่ายายครับ ฝันว่ายายออกจากโรงพยาบาลแล้วว่าซั่นครับ เอ้า ฝันเข้าไปในบ้าน ลาวนั่งอยู่ตารางครับ นั่งเว้าอ้อมอ้อมอ้อมอยู่ตารางว่าซั่นครับ ผมก็ไป ผมก็เลยไปถาม เอ้า ยาย คือออกจากโรงพยาบาลไวแท้ เป็นหยังคือได้ออกจากโรงพยาบาล หมอคือว่าบ่ได้ออกง่าย ผมถามยายเนาะ ยายก็เลยว่า หมอให้ออก แม่ออกมาแล้วว่าซั่น แม่เซาแล้วว่าซั่น ให้กินข้าวก็แซ่บแล้ว บ่เจ็บบ่ปวดหม่องใดแล้วว่าซั่น เอ้า คือว่าขาหักคือสิเซาง่ายแท้ยาย ผมว่าเนาะ จักแล้วแม่เพิ่นนี่ แม่หมอออกมา หมอให้แม่ออกมาแล้วว่าซั่น บาดนี้มาเบิ่งครับ อายุยายครับ บ่แน่ครับ 87 ย่าง 88 ครับ 87 ย่าง 88 ครับ เบิ่งนะครับเด้อ บ่แน่ครับ เพิ่นกลับมาครับ มันสิบ่มาออก 40 คือจั่งใดอีกล่ะครับ บาดนี้ ยายกลับมาจากโรงพยาบาลครับ ผมฝันครับ อายุยาย 70 เอ้ย 87 ย่าง 88 ครับ อยู่ตึก 69 ห้อง 92 ครับ ห้อง 92 โอ้ย ห้อง 29 ห้อง 29 ครับ ออกกลับอยู่นะครับ เอา นี่นะครับ อยู่ที่ห้อง 29 ครับ ตึก อันละบาดนี้ก็ นี่แหละครับ อายุ 87 ย่าง 88 69 ตึกนี่ ตึก 69 ห้องที่ 29 ครับ โอ้ย บ่ครับ ลงเก้าเลยครับ นี่แหละครับ ผมว่าเนาะ บ่นสิมานำกันอยู่จังซี่บ่ครับ วนเวียนกันอยู่จังซี่ พิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ พิจารณาเบิ่งครับ สี่ห้าคนฝันคืนเดียวกัน ยายมาล้มขาหักอยู่โรงพยาบาลครับ ผมก็ฝันว่ายายออกมาจากโรงพยาบาลครับ นี่แหละครับ ออกมาจากโรงพยาบาลครับ บ่แน่ครับ ประธานมาออกอายุยายครับ เพราะว่ามันต้องต้อมออกอยู่ครับ ช่วงใดช่วงหนึ่งครับ ฟังเบิ่งนะครับเด้อ ต้องออก บ่ถ้าออกอายุโยมแม่ครับ นี่แหละครับ ผมว่าอยู่ที่ครับเนาะ อายุ 87 ย่าง 88 ครับ เพิ่นกลับขึ้นมาไหมครับ เพิ่นกลับมาว่าหมอให้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว หมอให้แม่ออกจากโรงพยาบาลแล้ว แม่ก็เลยมา ว่าซั่นเพิ่นว่า นึกว่าขาหักกระดูกขี้ต่อไว้แถวบาดนี่ว่าเนาะ นี่แหละครับ บ้านเลขที่ 04 ครับ เบิ่งดูครับ บ้านเลขที่ 04 ครับ เป็นจังไดครับ ออกตรงตรงครับ ก็บอกกันอยู่เด้ครับ บอกกันหลายครับ ผมก็ได้เว้าเป็นบางมื้อบางค่ำครับ ผมก็ได้เว้าสู่ฟังเป็นบางมื้อบางค่ำอยู่ครับ บางมื้อบางเที่ย ผมก็จั่งได้เว้าเนาะครับเนาะ บางมื้อผมก็บ่ได้เว้าเนาะครับเนาะ เรื่องยายล้มขาหักมันก็สิไปกระทบกระเทือนครับ ผมก็เลยบ่อยากเว้าครับ เว้าสองสามเที่ย ออกอีหลีครับ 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 เบิ่งครับ เอา บาดนี้มานั่งฮานอยวันที่ 18 ครับ นี่ครับ วันที่ 18/66/67 วันที่ 18/66/67 ครับ ลาวสตาร์นอยมัดรวม ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคีครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่นะครับ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ วันที่ 18 ครับ 153 5315 แล้วก็ 13 ครับผม 75 73 45 ครับผม นี่ละ เอา ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ โอ้ย คัน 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 เดี๋ยวงูกัด นี่แหละครับ เอา วันที่ 18 ครับ บาดนี้ก็มาเบิ่งวันที่ 18 ของน้องแมวก็มาแล้วครับ วันที่ 18 ของน้องแมวก็มาแล้วครับ นี่นะครับ ลองเบิ่ง เสี่ยงเบิ่ง อันนั้นเบิ่งครับเด้อ ของยาย อันที่ผมฝันเห็นยายครับ บาทานะครับเนาะ เอา นี่แหละครับ เอาเบิ่งครับเด้อ วันที่ 18 มานะครับ /6/67 น้องแมวมานะครับ ครับ วันที่ 18 น้องแมวมาแล้วนะครับเด้อ /6/67 แนวทางของน้องแมวครับผม 80 85 85 08 05 ครับผม อย่าลืมชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 85 08 05 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ ตัวกัน ตัวกันครับ 03 ตัวกันนี่ 03 02 แล้วก็ 35 ครับผม ตัวกันอย่าลืมนะครับเด้อ เอา นี่นะครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะครับเนาะ วันที่ 18 ครับ วันที่ 18 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ บ่ได้ว่ากันนะครับเนาะ นี่นะครับ เอา วันที่ 18 ของน้องแมวครับผม ลาวสตาร์ ฮานอยมัดรวม ลาวสามัคคี นอยพัฒนา นอยสามัคคีครับผม วันที่ 18 ครับผม เอา เอามาจัดไปครับ เดี๋ยวสิเบิ่งวันที่ 19 นะครับ วันที่ 19 อาจจะมีลาวพัฒนาครับ วันที่ 19 ครับ ครับ เอามาเบิ่งวันที่ 19 นำกันครับ ของน้องแมวครับ เบิ่งวันที่ 19 ของน้องแมวก่อนนะครับเนาะ มี โอ้ มีลาวพัฒนาอยู่ดีครับ วันที่ 19 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับ วันที่ 19 ครับผม 082 82 08 03 08 ครับผม มานี่ครับ 10 35 05 ครับผม ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ นี่นะครับ อ่ะ โอ้ย นี่นะครับ วันที่ 19 ครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันนะครับเด้อ ฮานอยมัดรวม ลาวสตาร์ ลาวสามัคคี ฮานอยพัฒนา ฮานอยสามัคคี ลาวพัฒนา ครับผม ลาวสามัคคีมีครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยเด้อครับเด้อ วันที่ 19 ครับผม เบิ่งไว้ดีๆ ครับ เอา ต่อไปนี้ก็มาเบิ่งวันที่ 19 ของ เบิ่งวันที่ 19 ของอาจารย์บ้านดงนาเพลินนะครับ ก็มีลาวพัฒนาเหมือนเดิมครับ นี่นะครับ แนวทางความฝันของยายของผม ฝันเห็นยายครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านครับ นี่นะครับ เอา นี่ครับ เอา ครับ ก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อ วันที่ 19/6/67 วันที่ 9/6/67 ครับผม ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ครับผม ฮานอยมัดรวม ลาวสตาร์ฮานอยมัดรวมลาวสามัคคี ฮานอยสามัคคี ฮานอยพัฒนา มาเลยครับ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ 30909 3093 นะครับ 068013 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ วันที่ 19 มีลาวพัฒนาครับ เฮอเลออยู่ครับ ลาวพัฒนา มาครับเด้อครับเด้อ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันครับ